กับแม่พันเอง
เออนี่มันก็ลงยังช่วย ตัวใหญ่จัง
เอาแต่ไปไปแล้วมัน
ชื่อพันธุ์ของมันกันนี่นะ
มันมันค่ะไอ้นี่มันร็อกไม่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นได้ จำ
แต่ไหนกันคะ
เออนาวง
นาวง
ไม่
ส้มส้มมันเอง
ส้มอันเองเลยส้มส้มรสอันนี้ไม่ต้องเตรียมส้มเตรียมจะโผล่ใต้พันเท
ค่ะ
เวลาทำเมพัน
กี่วันแล้วเจ้า
ซึ่งลงทุนได้ประมาณไม่ถึงเดือน
นี่ไม่ถึงเดือนเองเหรอนี่
แต่ว่ามันเกินที่ที่ห้าวันจ้าเดี๋ยวจากเนี้ย
พอครบเซสิบห้าวันเดี๋ยวแจกแม่
นะคะ ค่ะ
ถึงกับไปเลี้ยงต่ออีกเซสิบห้าวันเด้อเนาะ
ลูกของ เลี้ยงต่ออีกสามเดือนถึงสี่เดือนแล้วแต่อันนี้เลี้ยงประมาณสี่เดือนค่ะ แล้วแต่น้ำหนัก
อ๋อ
มีคนอยู่แล้วค่ะ
เออส่วนใหญ่นะหญิงหมูยางก็หายาก
เนี่ยต่อเช้าก็มีงานวันนี้รับงานทุกวันตรงนี้
อืม
มันเวลาทำงาน
เออหญิงต้องเข้มเลยนะ
ที่อาเราที่นี่ไม่ติดที่บริเวณนี้ไม่โดน
เออโชคดี
นี่ตรงนี้กันเหมือนกันอันนี้คุ้นอย่างเดียว
โอ้นู่นก็มีด้วย
นี่คุ้นเหมือนกันนะคะก็คือเรารู้จักเนี่ยมั่งเป็นคนฟังนน
อืม
อันไหนไม่ฟังตรงนี้เป็นตรงนี้ไหม เองค่ะเผื่อว่าเวลาเมื่อเรามีงานรับงานอะไรกัน
คุณเอง อืม
ก็คือย้ายมุมันค่า
ไก่หมูมันค่ะ
ในคอใช่ค่ะ
ตึงเลี้ยงหมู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 ไอ้นู่นกัน
ค่ะ
หมูหมูยาง
ฟังนุ่นเลยค่ะ เราต้องฟังไอ้นี่กัน
ค่ะ ตัวเท่านี้เลย
เห็นเด็กก็เหรอเด็กต่างเงี้ยวันนี้
สามเมตรทีนี้นะถ้าสามวันอยู่ในต้องหาวันนี้ก็ดีนะ
เออมัน
แล้วปีที่แล้วเงิน
อ่าง โอ้ย อืม
ไอ้โจยเนี่ยถูกตั้งมา
พี่จอยแล้วค่ะอ๋อ
ค่ะ มันจอยเลย
ค่ะ
ไอ้โจยนี่ถูกตั้งมาปุ๊บเออนะ
พี่จอยใช่ไหม พี่จอยได้เรียนเยอะเหมือนกัน
ไอ้โจย
อันนี้ช่องหมูย่างได้เหรอไหมน้องนี่
ลืม
เดิมค่ะแล้วแต่ว่า
ลืมลืมใกล้ได้เหรอกระปุกยังอันนี้
ฮะ
อืม
แต่ราคาจะดีว่านะ
แต่เราเลี้ยง
นะ
อืม
ผมหมูย่างส่วนน้อยหนูจะมีเทศกาลทุกคนจะย่างกัน
เออ
ใช่ไม่ว่าจะจีนอะไรพวกนั้นนะ
แต่หมูย่างก็เดี๋ยวอ่อนรส
อืม มันรอเชื้อกันก่อน
เจ้าไปยินดีกับนักกีฬาเลยนะ
ขายแป้งเอง เฉือดเอง ยอมเสียเวลา
อืม
เสียเวลาในการจับไปเป็นเดือนเลยมัน
เจ้ารีบกินนะคะ
ไม่ใช่ได้หาอันนี้หนูนวดหาได้แบบนี้
ตรวจโรยบ้านตาเลือนก่อน
โอ้บันตาเลือน
เลือนเลือนกูเว้นกูกูเรียน
อืมค่ะ
ไปยักษ์พี่เลยเนี่ย
ก็คือชาโลเนี้ยการชะลอของเราคือไม่ คือจริงอะหมูมันพอผสมเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็คือจะมาขึ้น
เอามาแยกอ๋อมาขึ้นคอ
ของนี่ปกติอันเต็ม
อืม
แต่ตอนนี้คือชะลอก่อน
อ๋อค่ะ
ชะลอการผสมพันธุ์น่ะ
อืม
ลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูคุณ
เออ
ค่ะจากหมูตัวเดียวพอทำแบบนี้
กัน ค่ะ
ชะลอก่อน
ก็เจ้าเป็นแม่หน้าตาดีนะ
แต่ก่อนแม่พันธุ์ก็คือพ่อของตอนนี้ใจขยายเป็นคนทำแค่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขยายแล้ว ทำของไหม
ของเราโดนไม่ไหม้นะ